เฮ้ย ไงชีวิตอันแสนโดดเดี่ยว โอ้ยไม่มีอะไรกินเลย ออกไปข้างนอกดีกว่า ไว้โอกาสหน้ามาบริการใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยนายแกจริงก็เข้ามาดิ เสียงอะไรอ่ะ ไอ้กากโอ้ย โอ้ยรู้ว่าซะด้วยว่าใครใหญ่แถวนี้ นี่นายที่หลังอ่ะอย่ามาเข้าใกล้บ้านฉันอีกได้ไหม ไปไหนก็ไปเลยอย่ามาหาเรื่องคนอื่นเขาแถวนี้ได้ไหมล่ะ เจอเธออีกแล้ว ยายป้าขี้บ่น นี่ฉันอะอายุเท่านายนะ ก็รู้นะ แต่ทำตัวเหมือนป้าเลย คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผมไว้ คุณเข้ามาพักในบ้านฉันก่อนนะคะ อาจจะรกนิดนึงนะคะแต่ก็ พออยู่ได้เหมือนกัน ขอบคุณนะครับ อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะไอ้พวกนั้นน่ะมันชอบหาเรื่องคนอื่นเขาไปทั่วนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาเก้าอี้มาให้คุณนั่งพักนะคะคุณรอตรงนี้ก่อนนะ ไม่ต้องหรอกครับ เดี๋ยวผมก็ไปแล้ว โอเคค่ะ งั้นคุณนั่งพักบนนั้นก่อนก็ได้ ขอบคุณครับ คุณหิวหรือเปล่า ไม่เท่าไหร่นะครับขอบคุณค่ะ ผมคงจะต้องกลับแล้ว ผมว่าผม เกรงใจคุณพอแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรฉันยินดีค่ะ ไว้ครั้งหน้าถ้าเราเจอกันอีกให้ผมเลี้ยงข้าวคุณนะ ได้สิให้คุณเล่น IG ไหม เล่น นี่ไง โอเค อันนี้ IG ผม ไว้เจอกันนะ ค่ะ บาย Oh my gosh, oh my god. กากันทุกคนเลยที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะก็ Oh my gosh, oh my gosh, God, oh my god. โอเค เข้าเรื่องนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปแก้ขัดไปก่อนสำหรับคนที่เราไม่ได้ลงคลิปนานนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เราจะมีแฟนแล้วกันคน หมายถึงอาเพชรตัวนี้ค่ะ Oh my gosh guys, I love you so much. Oh my gosh.
We the best music. Another one. DJ Khaled. Yeah, you're looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching. Don't.